ฟักทอง ท่านฝันเห็นฟักทอง ทำนายว่า ท่านควรระมัดระวังเรื่องการพูดจา อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะมีโอกาสไม่ได้คืน ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลเพราะเรื่องงาน และช่วงนี้เสน่ห์แรงมากๆ มีคนเข้าหาเยอะ เลขเสี่ยงโชค 74 79 274 279 276 เพื่อให้คำทำนายแม่นยำ ท่านควรนึกถึงสิ่งของชิ้นแรกที่ท่านฝันเห็นในความฝัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนตัวเลขที่ให้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ